อันนี้มันก็เป็นคติข้อสุนทรธรรมมาล้ำค่า ผู้ฟังเอ้ย เป็นคำสอนศาสดาเพิ่นว่าไว้บอกซี้ อย่าหนีเว้นห่างคลอง จื่อไว้เถิดพวกพี่น้องที่มานั่งเป็นถัน บ่ว่าไผก็คือกันที่รับฟังกระแสข้อเทศน์ให้ฟังวันนี้ พอเป็นทางเที่ยวไต่ ผู้ฟังเอ๋ย คันบ่ไขก็บ่เห็น คันบ่เปิดก็บ่แจ้ง แถลงไว้เพื่อเตือน เตือนสติญาติพ่อโยมแม่เอาไว้ กันประมาทเลินเล่อ คนเฮาเกิดมาเท่าใดตายเท่านั้น ย่อมมีมุดมอดเมี้ยน เวียนเกิดและเวียนตาย แพงมันหลายก็บ่ดี สิ่งของที่มีไว้ มีโอกาส มีโอกาส และมีโอกาส ให้ทำบุญไปนำแน่ เก็บไว้ถ่าทำทานไปนำแน่ เก็บไว้ถ่าซอยแก้ ยามเมื่อเจ็บป่วยไข้ ยังสิได้เพิ่งสิ่งที่เก็บที่ออม คุณโยมกินนำทานนำ เพิ่นว่าจั่งซี้ โยมพ่อโยมแม่ อย่าลืมว่าเฮาบ่ได้เกิดชาติเดียว ตราบใดที่ยังบ่เข้าสู่พระนิพพาน เฮาก็สิเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏวน เอกัสมิง ภิชฌมานัสมิง อุโภ ภิชฌันติ ปัจจยาติ คันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หมายถึงรูปกับนาม แตกออกไปแล้วก็หมายถึงตาย ตายก็คือรูปซื่อๆ คุณโยม รูปหมายถึงร่างกายที่มองเห็นได้ มันมุ่นสลายไปตามวัฏจักรธรรมชาติ แต่ว่าดวงจิตวิญญาณเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนหลังนี้บ่ตาย ยังสิทะยานไปเกิดวังใหม่คุณโยม เกิดได้จั่งใด เป็นการเปรียบเทียบเด้อ ยถาปิ อัญญตรัง บีชัง เขตเต วุตตัง วิรูหติ เปรียบคือจั่งพืชจั่งใดจั่งหนึ่งที่หว่านลงแล้วในขี้ดินย่อมสิงอกขึ้นได้ ปฐวีรสัญจะ อาคัมมะ สิเนหัญจะ ตทูภยัง เพราะว่าอาศัยรสของแผ่นดิน แล้วก็เชื้อในอย่างของพืชอันนั้นอันนั้น เอวัง ขันธา จะ ธาตุโย จะ ชะ อายตนะ อิเม ขันธ์ทั้งห้าและธาตุทั้งหลายพร้อมทั้งอายตนะทั้งหกก็คือกัน อาศัยเหตุ มีเหตุมันก็สิเกิดขึ้นได้อีก ถ้าเหตุดับมันก็จั่งสิดับ เปรียบคือการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้า ที่เอิ้นว่ารถนั่นก็เพราะมีชิ้นส่วนหลายโต ที่เอิ้นว่ามนุษย์ก็ย้อนมีชิ้นส่วนหลายอย่างคือกัน แต่ว่าถ้าชิ้นส่วนเหล่านั้นถูกทำลายด้วยกระบวนการปัญญา เอิ้นว่านิพพานคุณโยม คือสิ้นการเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้น ท้าวมัทธกุณฑลีถือว่าเป็นลูกที่ดี อาตมาก็สิเล่าคติธรรมในนิทานเรื่องนี้นิดๆ หนึ่ง ทรัพย์สมบัติเมื่อมีมาแล้วต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อ อทินนาบุปกพราหมณ์ใช้จ่ายทรัพย์บ่ถืกคองคุณโยม การมีทรัพย์มาแล้วในประเทศอินเดีย หลักเศรษฐศาสตร์แนวพุทธโยมต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ดังต่อไปนี้ เขาเรียกว่าปัจจุบันนประโยชน์ หรือประโยชน์ในปัจจุบัน โยมพ่อโยมแม่ หนึ่ง ให้ใช้หนี้เก่า สอง ให้เขากู้ สาม โยนลงเหว สี่ ฝังไว้ในดิน ลักษณะการใช้จ่ายทรัพย์ตามชาวพุทธ ประการที่หนึ่ง ใช้หนี้เก่าหมายถึงหยัง บำรุงดูแลบิดามารดาผู้เป็นเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ชีวิตร่างกาย เจ้าหนี้ชีวิตอาหาร เสื้อผ้า การศึกษา ไร่นาสาโท เพิ่นให้เฮาเบิด คันบ่ได้นาจากเพิ่นก็คือร่างกาย ก็คือได้มาจากเพิ่น เฮาจึงเป็นหนี้เพิ่น พ่อแม่เลี้ยงมาให้เลี้ยงพ่อแม่ตอบ สุดท้ายเพิ่นตายให้ทำบุญกรวดน้ำอุทิศหา นี่คือการใช้หนี้เก่า สอง ให้เขากู้ ได้ลูกได้เต้ามาแล้วคุณโยม ให้เขากู้คือต้องส่งเสียเขาทุกอย่างทุกแนว ส่งเสียให้เขามีความเจริญ เจ็บไข้ได้ป่วยต้องนำทรัพย์เหล่านั้นมาบำบัดทุกข์บำรุงสุข ดูแลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี นี่คือการให้เขากู้คุณโยม กะสักว่าวันหนึ่งเฮาเฒ่าชะแลแก่ชรา ลูกเต้าเหล่านั้นก็สิมาใช้คืนเฮาดอก ให้เขากู้ไปก่อน ประการที่สาม โยนลงเหว อทินนาบุปกพราหมณ์ใช้บ่ได้รวยซื่อๆ คุณโยม ก็สิเปรียบแล้วก็คือเปรียบเหมือนสุนัขเฝ้าปลากระป๋องคุณโยม บ่สามารถกินทรัพย์สมบัติที่เจ้าของมีมากมายก่ายกอง บ่ได้เกิดความสุขจากการมีทรัพย์แม้แต่ประการใด อันนี้มันเกินเหตุเกินประมาณ ความหมายว่าจั่งซี้ อย่าเอาตัวอย่างของลาวเด้อ หามากิน เหวที่นี่ก็คือปากของเฮา ปากลูก ปากเมีย ปากเจ้าของ มันเป็นเหวก้นลวงคุณโยม เพราะว่าใส่ยามมื้อแลงออกยามมื้อเช้า ใส่ยามมื้อเช้าออกยามมื้อแลง ตราบใดที่ยังบ่ทันแอ่งแม่ง เหวเหล่านี้ต้องได้รับการบำรุงเด้อ หามาแล้วสิหามาหยังล่ะ ก็หามาใช้มากินสองอย่างเท่าละ เฮาหาของใช้กับของกิน ประการที่สี่ ให้ฝังไว้ในดินคุณโยม ดินในที่นี้ก็คือรากเหง้าของคำสั่งสอนที่เฮาอยู่ได้ คือพระพุทธศาสนา ได้แก่การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้แก่การขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างพระไตรปิฎก ยกพระศาสนาไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ทั้งส่วนด้านวัตถุ ทั้งส่วนด้านที่เป็นสภาวธรรม จงปฏิบัติตาม เอิ้นว่าฝังไว้ในขี้ดินเด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อ และก็สรุปอีกนิดนึงว่า รวยปานใดก็บ่สามารถบินขึ้นไปสูงๆ แล้วอุจจาระราดรดลงมาสู่ใบไม้ได้คือนกเด้อโยมเด้อ บ่เก่งเท่านกดอกเฮา ถ้าสิเอาตรงนี้มาเปรียบเด้ เพราะฉะนั้น อย่าสิไปดูถูกดูแคลนซึ่งกันและกัน ให้โอกาสซึ่งกันและกัน แม่นสิรวยปานใด เจ้าของโรงงานร้านค้า จั่งโลตัสจั่งซี้คุณโยม โลตัสชนบทก็ดี โลตัสเมืองขอนแก่น ดูโฮม ตลอดถึงไทยวัสดุก็ดี เฮาก็ว่าเขารวยเด้โยม เป็นตาออนซอนเขาอยู่บ่เขารวย เขานั่นล่ะออนซอนเฮาคุณโยม คันบ่ออนซอนเขาสิเปิดประกาศติ รับสมัครพนักงานพะนะ เดือนละเทื่อละเทื่อ คันเฮาบ่ไปเฮ็ดให้ตายเด้คุณโยม ซุมนี่เจ๊งเบิดคือกัน ดังนั้นน้ำเพิ่งเรือ เสือเพิ่งป่า มัจฉาเพิ่งวารี สกุณีเพิ่งรุกขา ราชาเพิ่งราช ปราชญ์เพิ่งตำรา เฮาต้องมีที่ฮู้ที่อิดที่ไผที่มันเนาะ อทินนาบุปกพราหมณ์ ถือว่ายังโชคดีที่มีลูกดีมาเทศน์โปรด จึงกลับเนื้อกลับตัว เข้ามาสู่บ้าน จูงแขนศรีภรรยา เข้าสู่วัดเชตวันมหาวิหาร กราบกรานแทบพระบาทาของพระศาสดา พระพุทธเจ้ารู้แล้วว่าชายคนนี้กำลังกลับเนื้อกลับตัว ก็เลยตอกย้ำเทศนาธรรมสู่เขาฟัง เป็นบทพื้นฐานโยม ลาวปึก ก็เลยเอาบทพื้นฐานมาสอน บทพื้นฐานคือหยัง หนึ่ง ทาน สอง ศีล สาม คันทานกับศีลสมบูรณ์แล้ว สักขะเจ้าสิอารมณ์ดีคือสวรรค์เด้อ คันเจ้าเฮ็ดบ่ได้ โอคะเจ้าสิล่องลอยอยู่ในความทุกข์ ทะเลแห่งความร้อน แห่งความทุกข์อยู่ตลอดชั่วนาตาปี สุดท้ายคันเจ้าบ่เข้าใจ เนกขัมมะ ให้ถือตนเป็นนักบวชจักระยะ มาศึกษาธรรมมาเด้อ อาทิตย์หน้าเด้อ ว่าซั่น ลาวยังบ่ทันได้ตัดสินใจว่าสิบวชหรือบ่ จิตสำรอกกิเลสคลายหายกิเลสออก ได้เป็นโสดาบันบุคคล เป็นอริยบุคคลชั้นแรก คุณโยมยังบ่ทันได้สำเร็จอรหันต์ เพียงแค่นี้ก็บุญของลาวแล้ว แล้วโยมพ่อโยมแม่ผู้ข้า ท่านพันโท ซึ่งท่านพันโทหญิงปราณีก็ดี นางลำเพยก็ดี ญาติพี่น้องทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมามากกว่าทินนาบุพกาพราหมณ์ บุพกาพราหมณ์มาเฮ็ดบั้นปลายชีวิตนิดเดียว คุณโยมได้เป็นโสดาบัน เพราะบุญค้ำจุน คอยเฮานั่นเฮ็ดมาหนักๆ แล้ว เฮ็ดคักๆ แล้ว ตั้งแต่ตีนเท้าฝาหอยห้อยทอพ่อทอแม่แล้ว มันสิบ่ไปไกลกว่าลาวอยู่บ่โยม อย่าดูถูกเจ้าของเด้อ มั่นใจในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดไว้ซะ ดีแล้ว งามแล้ว อีพ่อพฤษภกาสร นี่กุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ค่าของมนุษย์อยู่ที่ความดี มนุษย์จะไร้ค่าเพราะไม่มีความดี จงทำความดีเพื่อมนุษย์จะมีค่า เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้